วันนี้เป็นวันครบรอบครึ่งปีที่ผมอกหักจากผู้หญิงคนหนึ่ง แล้วผมยัง move on ไม่ได้ครับ ผมได้พยายามไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตมา เพื่อที่จะ มาฮีลใจของผม ผมเลยได้ตั้งข้อสมมุติฐานทั้งหมด 10 ข้อนี้ขึ้นมา และถ้าเปรียบความเสียใจของผมเป็นดังปีศาจศาลาคนเศร้า ผมก็จะขอยก 10 สมมุติฐานนี้เป็นดังอาวุธของผมที่จะไปทำลายเจ้าปีศาจตัวนั้น ผมจะกลับมาเป็นนักรักได้อีกครั้งหรือไม่ ตามไปดูกันครับ
มีเหล้าปั่นไหมครับ
ผมไม่รู้ว่าผมพูดอะไรผิดไปป่ะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ ผมมีวิธีแก้เกมอยู่ โดยผมเนี่ยจะบอกแม่ค้าว่า
เอาเป็นใหญ่เลยก็ได้ครับ
129 นะคะ
ครับ เข้มๆ
แฮ่ๆแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากลับลำที่ว่ายากแล้วเนี่ย ก็ยังไม่ยากเท่าให้เธอกลับใจมารักเราได้หรอก
โอ้โห
แป๊บเดียวเองอะหน้าแดงแล้วอะ
ไฟครับไฟ
มื้อนี้ผมก็ได้กินทั้งข้าว วงเล็บหมัก กับน้ำผลไม้ก็ถือว่าเป็นซองอาหารคลีนชั้นเลิศเลยนะครับ
ไป
วิธีแรกเนี่ยผมว่า work เลยนะ เพราะว่าการที่เรากินของ healthy เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบรักตัวเองมากขึ้น รู้สึก healthy รู้สึกชีวิตดีอ่ะเพื่อนๆ การมาฮีลตัวเองอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าผ่อนคลายมากนะ ออกมาดูวิวมาฮีลใจอะไรกันอย่างนี้ดีกว่าเราอยู่บ้านนั่งซึมนะครับ เมื่อประตูบานแรกปิดจะมีหน้าต่างบานใหม่เปิดรอเราอยู่เสมอ แล้วก็อย่าหันหลังกลับไปดูประตูบานเก่า พายซับยังต้องใช้แรง ส่วนหัวใจเธอที่เปลี่ยนแปลงเป็นเพราะใคร มันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมจะได้โชว์ทักษะทั้งหมดที่ผมได้ร่ำเรียนมา เฮ้ยมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะพี่ พายไปดูมันหน่อยเร็ว ช่วยด้วยจ้า คนตกน้ำจ้า
พายซับเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าร่างกายคนเราเนี่ยเวลาเหนื่อยๆมันจะไม่ค่อยคิดฟุ้งซ่านกัน แต่มันจะไปคิดว่า มื้อต่อไปเนี่ยเราจะกินอะไรแทน แนะนำเลยครับว่าให้พกไม้พายติดตัวไว้
ก็หลังจากที่เราไปเล่น SUP board กันเติม energy เล่นกิจกรรมแบบผู้ชายผู้ชายอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหี้ย
ผมเนี่ยอยากลองเป็น food blogger มากๆ เพราะว่าเห็นพี่บูมทาริสเนี่ยเวลารีวิวของอะไรเนี่ยมันน่ากินมากแล้วมันหิวมากเลย และบางครั้งเนี่ยผมถึงกับต้องขับรถตามไปกินที่ร้านนั้นเลย แต่ว่าการที่จะเป็น food blogger ที่ดีได้นะครับ มุมกล้องมันต้องดี บรรยากาศมันต้องได้ และที่สำคัญที่สุดนะครับ เวลาเราอธิบายหรือว่าเปรียบเทียบอาหารต่างๆเนี่ย เราต้องอธิบายให้คนดูเห็นภาพแบบนี้ครับ
ก็จะมีชาเขียวมัทฉะมัทฉะนมสตรอเบอรี่โฮจิชะตัวเค้กเนี่ยก็มีอันนี้ผมจำไม่ได้
อันนี้ผมจำไม่ได้
ผมรีวิวได้เห็นภาพไหมล่ะครับ ผมว่าเห็นนะ เห็นมึงนั่งกินเนี่ย กินไม่หยุดเลย
ถึงแม้ตอนนี้มันจะยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต่ผมคิดว่าถ้าผมได้แก้ไขปรับปรุงแล้วก็พัฒนามันต่อไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ ไม่มีทางที่จะแย่ลงหรอก เนอะ ฮัลโหลมึงอยู่ไหนเนี่ย ฮะ มึงกลับกรุงเทพแล้วเหรอ โอ้โห กูจะถึงร้านมึงอยู่แล้วเนี่ย กะจะแวะมาหาเพื่อนแล้วปลดทุกข์กับมันสักหน่อยนะทุกคน จบและสวนทางกันเฉยเลย จริงๆก็ไม่ได้อยากเจอมันขนาดนั้นหรอก อยากได้ส่วนลดจากมันมากกว่า
ถ้าอยากทำให้เขาเสียดายเนี่ย เราต้องเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นใช่ไหมล่ะครับ มาครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็น food blogger ที่ดีขึ้น
Eat Smith เป็นร้านสไตล์อิตาเลียนไทยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองซุปเห็ดกันก่อนนะครับ มันมีความ creamy นะครับ ได้กลิ่นเห็ดชัดเจน ผักโขมอบชีสนะครับ กลมกล่อมดีกำลังนัว ต่อไปนะครับสปาเกตตี้รสชาติเบากว่าผักโขมอบชีสนะครับ มาถึง main course ของเรานะครับ pork chop พริกไทยดำตัวซอสพริกไทยดำจะออกเป็นไทยเลยอย่างสุดท้ายคอหมูย่างนะครับแจ่วดีมากแจ่วหอมมาก ที่นี่นะครับอยู่ที่ห้าง TMK ท่ามะกานะครับ
วันนี้เพื่อนของผมบินตรงจากเยอรมันมาถึงไทย เราไม่ได้เจอกัน 8 ปีตั้งแต่ไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่อเมริกา และความตั้งใจของเขาคืออยากจะไปเที่ยวให้ทั่วเอเชียก่อนที่จะไปเริ่มชีวิตการทำงานจริงๆ
สวัสดีค่ะ
ผมก็เพิ่งสอนภาษาไทยเข้าไปนะครับ
I hear.
เราก็ถึงท่าเรือเกาะพะงันแล้วนะครับเพื่อนๆครับโอ้รถใครโดนล็อก นั่นไง
ผมก็ขอเป็นตัวแทนประเทศไทยที่จะมาแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาวเยอรมันนะครับ เริ่มต้นจากอะไรง่ายๆก่อนแล้วกัน
I have to stop.
Can I see?
I'm dying. I need to lay down.
ผมเลยต้องขี่มาหาน้องเพื่อให้น้องขี่คันที่เพื่อนผมขี่กลับไปยังที่พักแต่ผมขี่ไม่เก่งน้องที่ขี่เก่งเลยสอนผมว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะมันขี่ยังไง
เบาเบาครับพี่หมิง ใส่นะครับกระแทกเลย หมดศอกแล้วครับ หมดศอกแล้วครับ บีบบีบเบรกไว้ ดับเครื่องครับดับเครื่อง ดับเครื่องครับใส่นะครับกระแทกเลย
ผมว่าผมขอพักกับกิจกรรม extreme ไปก่อนดีกว่า ผมอยากจะลองขอเป็นผู้ชายอ่อนโยนอ่อนโยนบ้าง
แต่เราจะไปดำน้ำหาปลาการ์ตูนกันนักรบย่อมมีบาดแผลด้วยหนึ่งแผล
ดูดูดู
อโหสิกรรมให้พี่ด้วยนะน้องปิง เอาละเราคงต้องเปลี่ยนจุดดำน้ำแล้วจะได้ไม่ไปเผลอเหยียบซ้ำสอง การดำน้ำทำให้สงบและเพลิดเพลินมากๆ และที่สำคัญยังทำให้ผมได้เจอกับเพื่อนใหม่หลายตัว และนี่คือจอชกับเพื่อนของเขาที่กำลังดูดหอย ผมไม่รู้ว่าต้องทำตัวยังไงเลยยกนิ้วให้จอชไปหนึ่งที ต่อมาซาร่าก็ได้ว่ายมาหาก้อนหินก็ได้ดูดซอกหิน ทันใดนั้นเจสสิก้าก็ได้ส่งสายตาหวานๆมาหาผม แต่เดี๋ยวก่อนครับบ๊อบบี้ แฟนของเจสมองแรงมาก แล้วพอผมหันกลับไปผมก็ตกใจกับสิ่งสิ่งนี้มากๆ คือแฝด14กำลังดูดหินอยู่ ยิ่งไปกว่านั้นสองตาของผมยังไปเจอกับเจ้าไข่ดำ คือผมไม่ได้จะลามกนะ แต่ไอ้ไข่ส้มๆที่เรากินกันน่ะมันคือรังไข่และอัณฑะของหอยเม่น เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ ผมขอพักว่ายน้ำกับแซมมี่ก่อนนะ สุดท้ายนี้ผมก็ขอปิดจบข้อนี้แบบชิลๆแล้วกัน
สูงมากนะครับ โอเค ไปทุกคน
ผมว่าการปาร์ตี้เนี่ยมันเหมือนกับการที่ทำให้เราได้กลับไปเป็นตัวเองอีกครั้งหนึ่ง และในการปาร์ตี้เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องดื่มให้เอาเป็นเอาตาย และหนึ่งในสถานที่ปาร์ตี้ที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยก็คือที่นี่ครับ แล้วนี่คือ First Time Full Moon Party ของผมครับ ไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้ แล้วคนต่างชาติเนี่ยก็ผูกมิตรง่ายมากๆ Full Moon Party เนี่ยเขาไม่ได้มีดีแค่เปิดเพลงแล้วก็โยกไปมานะครับ แต่ที่นี่เนี่ยยังชอบเล่นกับไฟเหมือนกับเพลง ไม่ใช่ครับตัดต่ออีกเพลงนึง แล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันร้อนแรงอยู่แล้วไง มันก็เลยจะออกมาประมาณเนี้ย อื้อหือ อีกนิดเดียวก็สุกเลยนะครับ แต่ด่านนี้มันยังจิ๊บจิ๊บครับ ด่านต่อไปเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าขนแข้งร่วง ที่เห็นเนี่ยไม่ใช่นักชกนะครับ แต่เป็นกรรมการ
การเป็นนักมวยเนี่ยนะ ถ้าอยากให้คนดูจดจำชื่อเสียงของเราได้เนี่ย มันต้องมีแครกเกอร์
เฮ้ย character
เวลาที่ผ่านมา 6 เดือนนะครับ ผมก็ได้ไปฝึก wrestling มา เพื่อที่จะได้มาเป็นแชมป์ WWE ในศึกครั้งนี้
ชื่อของผมอะลำพองพยองเดช ขากเสลดไม่ลงถัง
Round one, fight!
ขอย้ำว่านี่คือการออกกำลังกายแบบฉันมิตรนะครับ TKO ไป1ไฟต์
Round two, fight!
โอ้ ห้า โอ้ย
Final round, fight!
กรรมการไม่มีใคร แยก
ไปข้อสุดท้ายเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเพื่อนๆบางคนจะคิดว่านี่คือช่องมวยเด็ดเจ็ดสี การทำความดีไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เสมอไปนะครับ เพราะว่าการทำความดีเนี่ยแค่ 40 ดีกรีก็พอ
ลองนั้น
ทำไงก่อน ครับ เอาไปแบ่งพี่สาวด้วย เออ
การแบ่งปันอะไรเล็กๆน้อยๆแลกกับรอยยิ้มของคนบางคนเนี่ย มันก็ดีมากแล้วล่ะครับ แต่ผมว่าอันนี้มันเกินไปนิดนึงเราปาร์ตี้กันเสร็จแล้วเราก็ควรจะช่วยกันรักษาความสะอาดหน่อยนะครับเพราะสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในทะเลเนี่ยเขาไม่ใช่แค่สัตว์แต่เขาเป็นเหมือนเพื่อนร่วมโลกของเราเลยนะโอ้ช่วยกันเก็บขวดยอดเยี่ยมกระเทียมดองเลยจ้านายจ้านายจ้า
โอ้ยโอ้โหเหี้ย จุดเด็ดเช้านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ใช้กล้องอีกตัวหนึ่งซูมเข้าไปนะครับ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
แล้วพอผมทำครบ10ข้อนี้ มันก็ทำให้ผมไม่คิดถึงเขาอีกต่อไปครับ
ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม